ครับ สวัสดีครับบ่าวอุบล คนเมืองชลครับ บ่าวอุบลคนเมืองชล พาพี่น้องมารับชม บรรยากาศ ครับวิวมุมสูงเมืองพัทยาเนาะครับเนาะ ก็เป็นบนจุดชมวิวเนาะครับเนาะ เป็นจุดชมวิวอ่า ที่ พัทยาวิตี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสายขึ้นไปเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิว จุดชมวิว พัทยาวิเอ่อซิตี้พัทยาซิตี้เนาะครับเนาะนี่เป็นทางลงเขา ครับ ครับเห็นบ่ครับ พัทยาซิตี้ พามาชมบรรยากาศสวยๆงามๆบรรยากาศ ยามมื้อแลงแดดแอมแซมครับ เห็นบ่ครับ มื้อนี้บ่าวอุบลก็พามา จับ มาเก็บภาพสวยๆวิวสวยๆบน <coughs> จุดชมวิวเนาะครับเนาะพุ่นครับ งามบ่ครับ งามหลายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง แดงเอ่ออ่าวพัทยาเนาะครับเนาะอันนี้เป็นอ่าวพัทยาเพิ่นว่า อ่าวพัทยาก็สิมีมีเรือสำราญครับพี่น้องเห็นบ่เพิ่น มีเรือสำราญจอดเรียงกันอยู่พุ่นสี่ห้าลำเนาะครับเนาะเรือสำราญเพิ่นก็จะออก เริ่มเปิดบริการช่วง สี่ห้าโมงแลงถึง ตีหนึ่งครับถึงตีหนึ่งตีสองเนาะ ปกติ <coughs> เปิดให้บริการเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือแหลมมาริไฮก็ก็มีเรือเที่ยวออกเที่ยวเข้าเที่ยวเรือไปมาเนาะครับเนาะไปเกาะล้านหรือว่าไป ออกไปตกปูตกปลานักท่องเที่ยวมาเหมาลำอยู่นี่ครับ ครับ เป็นด้านจอดรถนํครับ ตัวนี้เป็นด้านจอดรถ <coughs> จอดรถ ฝากรถเนาะครับเนาะฝากรถใบนี้ฝากกลางคืนก็ได้ฝาก กลางวันก็ได้เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเด้อครับเด้อ ตัวนี้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาครับก็เพิ่นก็มาฝากไว้นี่เพิ่นก็ไปนอนคืนเกาะล้านเอ้ย เออเกาะล้านครับหรือว่าไปเกาะต่างๆเนาะ ที่บ่าวอุบลบ่ฮู้บ่ค่อยฮู้ปานใดก็ เพิ่นก็คือสิ ฮู้กว่าเว้าบนนะครับ ผู้ใดเพิ่นกำลังเข้ามาเยี่ยมชมเพิ่นก็คือสิฮู้กว่าเนาะครับเนาะ ก็เป็นท่าเทียบเรือหรือว่าท่า จอดรถนี่ล่ะครับฝากรถเนาะครับเนาะกับผู้โดยสารก็ พูนเดินเขาสะพานพุ่นโดยหลายโดยหลายอยู่หลายครับ มีเรื่อยๆครับ มีไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เที่ยวเขาเที่ยวออก ลงเรือแล้วก็เข้ามานํเรือเข้ามาเรือก็เริ่มเข้าเนาะครับเนาะช่วงนี้มันก็เป็นวายแก่ๆเนาะบรรยากาศวายแก่ๆช่วง เย็นๆนี่ล่ะ ครับ เห็นบ่โอ้ยมือ มือสั่นบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ย เอาสาย จวดนี่ล่ะว่ากัน ครับมุมสวยๆครับ เอา กะ สำหรับคลิปนี้กะ เว้าวนกะ บ่มีหยังหลายกะนำภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะเอาฟังเพลงเพราะๆกับ อ่าเว้าอุบลจักหน่อยเนาะครับเนาะเพลงพิณ หวานๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพื่อเป็น กำลังใจนำเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ